สวัสดีค่ะ พบกับช่องดาราก๊อสซิปเสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่ความสามารถเกินตัวสำหรับนวลพรรณ ล่ำซำหรือเป็นที่รู้จักกันอย่างดีในนามว่ามาดามแป้ง เธอคนนี้ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง แต่ก็มีชื่อเสียงให้พูดถึงกันอย่างไม่ขาดสาย โดยมาดามแป้งเป็นถึงประธานสโมสรฟุตบอลการท่าเรือในไทยลีก และผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทย อดีตที่ปรึกษาประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ รวมไปถึงเป็นอดีตผู้ช่วยเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และยังเป็นอดีตผู้จัดการฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย นอกจากนี้ยังเป็นผู้บริหารระดับสูงในธุรกิจประกันภัยของตระกูล และยังเปิดกิจการของตนเองนำเข้าสินค้าแฟชั่นแบรนด์เนมจากหลายแบรนด์ ผ่านทางบริษัทวันมานีจำกัด และบริษัทซังออรอเร่กรุงเทพจำกัด เริ่มจากแบรนด์แรกคือ Hermes จนมากมายหลายแบรนด์ในปัจจุบัน เช่น Emporio Armani Tod's Chloe และ Blue Marine ผู้หญิงคนนี้เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถความสวย และเงินทอง แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมในเรื่องของการทำงาน แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมคฤหาสน์ของมาดามแป้ง พร้อมความร่มรื่นของสวนขนาดใหญ่ในพื้นที่บ้าน ทุกซอกทุกมุมอลังการมากค่ะ เอาเป็นว่าจะน่าอยู่และหลังใหญ่แค่ไหนนั้น เราตามไปดูกันเลยดีกว่า ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก Daily Life Express ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่องดาราก๊อสซิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ